สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่นะครับ ช่องไม้เรียว Channel นะครับ วันนี้นะครับ เรียวจะพามาดูนะครับ วิธีการแต่งผลทุเรียนนะครับ ระยะ ไข่นกกระทานะครับ อันนี้เป็นการชิงแต่งล่วงหน้านะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการแย่งอาหารนะครับ ของต้นพืชนะครับ ของต้นทุเรียนนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ ลักษณะนะครับ ของผลทุเรียนนะครับ ระยะ ไข่นกกระทานะครับ ไข่นกกระทาใบใหญ่นะครับ ย่างเข้าสู่ ระยะผลไข่ไก่นะครับ นี่ครับก็เป็นทุเรียนนะครับ การแต่งรอบนี้นะครับ เรายังไม่ได้แต่งขาดนะครับ จะยังไม่ได้แต่งขาดนะครับ จะดูเฉพาะลูกที่ลูกทรงบิดเบี้ยวนะครับ ก็จะ ทำการแต่งออกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ลักษณะลูกที่เราควร แต่งออกไปและลูกที่ควรเก็บไว้จะมีลักษณะอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพื่อนๆเห็นทุเรียนพวงนี้ไหมครับ จะมีประมาณ1 2 3 4 5 ลูกนะครับ ลูกที่เราควรนำออกไปนะครับ ก็คือลูกที่มีผลบิดเบี้ยวนะครับ ลูกที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลูกแบบนี้นะครับ เราก็เด็ดทิ้งเลยนะครับ เด็ดทิ้งเลยนะครับ เด็ดทิ้ง เด็ดทิ้งนะครับ เด็ดออกไปนะครับ เราก็จะเหลือไว้นะครับ3ลูกนะครับ3ลูกนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะที่ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แต่เรามาดูอีกว่าในกิ่งเขานั้น มี อยู่อีกหลายลูกหรือไม่นะครับเรามาดูนะครับ นะครับ นี่กิ่งเดียวกันนะครับ จะมีอีกหลายพวงแล้วก็หลายลูกนะครับ เราก็จะแต่งไปทีละพวงนะครับ พวงนี้นะครับ พวงนี้ลูกก็ค่อนข้างโอเค เราก็จะเอาไว้นะครับ ไปพวงต่อไปนะครับพวงนี้นะครับ เราก็จะเจอลูกที่มีลักษณะ บิดเบี้ยวนะครับ คือลูกนี้นะครับ เราก็ ดึงออกไปนะครับ ดึงออกไปนะครับ เพื่อให้ลูกนี้นะครับ เจริญเติบโตนะครับ เติบโตได้ดีนะครับ เพราะลูกนี้มีผลค่อนข้าง สวยงามแล้วก็สมบูรณ์นะครับ ลูกนี้นะครับ ไม่สมบูรณ์แล้วก็ดึงออกไปนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นทรวดทรงที่สวยงามนะครับ แล้วก็สมบูรณ์นะครับ นี่เรายังไม่ได้แต่งขาดนะครับ เมื่อระยะผลนะครับ เมื่อระยะผลนะครับ ใหญ่กว่านี้หรือ เติบโตกว่านี้นะครับ เรานะครับ ก็จะมาแต่งเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้ กิ่งทุเรียนนะครับ กิ่งนี้นะครับ สามารถรับน้ำหนักของทุเรียนได้นะครับ จะไว้ปริมาณที่ไม่มากเกินไปนะครับสำหรับแถวนี้ก็มีประมาณ2 3 7 8 9 10 11 12 ลูกนะครับ แถวนี้ก็มี 12 ลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแต่งอีกช่วงหนึ่งอีกช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ให้เหลือประมาณ 6 ลูกนะครับ เพื่อให้กิ่งเขาสามารถรับน้ำหนักได้นะครับ นะครับ ที่นี่ก็คือทุเรียนนะครับของ บ้านหนองวัวดำนะครับ ตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆก็คงเข้าใจวิธีการแต่งผลทุเรียนระยะ ไข่นกกระทานะครับ เริ่มเข้าสู่ระยะไข่ไก่แล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะได้ นำความรู้ตรงนี้นะครับ ไปใช้กับสวนตัวเองนะครับ หลายคนไม่กล้าแต่งนะครับ ไม่กล้าแต่งผลออกนะครับ เพราะกลัวนะครับ ทุเรียนจะหมดต้นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะลูกที่เราแต่งออกคือลูกที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็คือลูกแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เราก็จะทำการแต่งออกไปเพราะในพวงหนึ่งก็จะเหลือลูกเขาอยู่นะครับ มาดูครับ พวงนี้มี4ลูกนะครับเราก็เอาออกไป1ลูกนะครับ ก็จะเหลือ2ลูกที่สวยงามนะครับ พวงนี้นะครับมี5ลูกนะครับ เราก็ดูสิครับลูกไหนที่ ไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็นำออกไปเลย เช่นลูกนี้นะครับ บิดเบี้ยวนะครับ หักออกไปนะครับ เราก็จะเหลือไว้4ลูกเห็นไหมสวยงามนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้แต่งขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งในระยะ ไข่ห่านนะครับ ย่างเข้าสู่กระป๋องนมนะครับ เราอาจจะมีการแต่งขาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในระยะนั้นนะครับ ดึงออกไปเลยครับ แบบนี้นะครับ ดูนะครับ แบบนี้นะครับ ดอกไม่สมบูรณ์นะครับ ลูกไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ดึงออกไปนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆก็คงจะรู้วิธีหรือแนวทางการแต่งผลทุเรียนระยะไข่นกกระทา แล้วนะครับ เดี๋ยวมีคลิป อะไรดีครับ ดีๆ ผมจะนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชม อีกนะครับ ในครั้งต่อไปนะครับและคอนเวลานะครับ วันนี้วันที่ 20 มีนาคมนะครับ 2565 นะครับ กับทุเรียนหนองวัวดำตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ